วันสบายๆของแบมแบม GOT seven ในประเทศไทย สองแบมแบม GOT seven พักผ่อนกับครอบครัวในประเทศไทย พร้อมเผยวันสบายๆทำเอาเหล่าอากาเซ่ใจละลาย นับเป็นการกลับบ้านมาพักใจแบบยาวๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับการมาประเทศไทยของหนุ่มแบมแบม GOT seven ในครั้งนี้ โดยตลอดเวลาที่เจ้าตัวท่องเที่ยวอยู่ที่ไทยแบบพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัว หนุ่มแบมแบมก็ได้โพสต์ภาพแห่งความสุขออกมาให้แฟนๆได้ชมอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพตัวเองใส่ชุดพื้นเมืองของชาวล้านนา อย่างชุดม่อฮ่อม สบายๆ ท่ามกลางบรรยากาศสีเขียวชอุ่ม ทำเอาเหล่าอากาเซ่ใจละลายกันเป็นแถว หวังว่าการกลับมาที่ประเทศไทยในครั้งนี้ของหนุ่มแบมแบม จะช่วยเติมพลังและเป็นแรงกายแรงใจ ให้หายเหนื่อยและกลับไปลุยงานได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ